สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนของคุณครู วันนี้เจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ คลิปที่ผ่านมานะคะ เป็นการหาผลลัพธ์โดย โดยอะไรคะ โดยค่าประมาณ นักเรียนส่วนใหญ่นักเรียนทำได้นะคะ นักเรียนมีความเข้าใจมากนะคะ มีทักษะดีมากเลยนะคะ เก่งมากค่ะลูก ตอนนี้อยู่ที่บ้านเป็นยังไงบ้างจ๊ะ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง เหนื่อย หรือว่าการบ้านเยอะจังเลย ไม่เยอะนะคะลูกนะคะ วันนี้เราก็จะมาเจอคุณครูในรายวิชาคณิตศาสตร์ จากการหาผลลัพธ์โดยใช้ใช้ค่าประมาณเข้ามาช่วยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ หรือเพิ่มประสบการณ์ให้กับนักเรียนอีกในเรื่องของ ของอะไรคะ การใช้เครื่องคิดเลขในการหาคำตอบมีตัวช่วยมาช่วยแล้วนะคะ นักเรียนทำได้แน่นอนค่ะนะคะ เป็นการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขเอาเครื่องคิดเลขมาช่วย นักเรียนเคยเห็นเครื่องคิดเลขไหมคะ ที่บ้านหนูมีไหมลูกนะเอามาช่วยเราได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะมาช่วยในเรื่องของการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลข จะมีทั้งการบวกการลบเลยนะคะลูก จากที่ลูกทำมา นักเรียนส่วนใหญ่ทำได้นะคะ แล้วถูกต้องด้วยนะคะลูก วันนี้เรามีเครื่องคิดเลขมาช่วยอีก รับรองเลยค่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นักเรียนคุณครูทำได้แน่นอนจ้า พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูนะคะว่าเครื่องคิดเลขหน้าตาเป็นอย่างไร นักเรียนหลายๆคนเคยเห็นและอีกหลายๆคนก็ไม่เคยเจอจ้านะคะ มาดูนะคะส่วนประกอบของเครื่องคิดเลขนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีปุ่มการทำงาน มีปุ่มการทำงานของเครื่องคิดเลขนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีปุ่มกดการคำนวณนักเรียนนะคะ เห็นไหมคะ อันที่สองก็มีปุ่มตัวเลขค่ะ ตัวเลขมีตัวอะไรบ้างคะ เริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยนะคะลูกนะคะ เคยเห็นแล้วนะคะนักเรียนนะคะ แล้วก็มีปุ่มยกเลิกที่เราไม่ใช้นะคะ ไปดูทางขวามือค่ะนะคะ ก็จะมีจอแสดงผลนะคะ แสดงผลว่านักเรียนบวกกันได้เท่าไหร่ ลบกันได้เท่าไหร่ หรือนักเรียนกดผิดตัวเลขตัวไหน มันก็จะบอกที่จอแสดงผลเลยนะคะลูก แล้วก็ปุ่มดำเนินการนะคะ นักเรียน ปุ่มดำเนินการนะคะ ดำเนินการนะคะลูก นะคะ ปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่มผลลัพธ์ นะคะอันนี้คือหน้าตาของเครื่องคิดเลขที่จะมาช่วยหาผลลัพธ์ให้นักเรียนคุณครูทุกคนค่ะ หลายๆคนเคยเห็นใช่ไหมคะถ้าเอาเครื่องคิดเลขเข้ามาช่วยรับรองเลยนะคะ แบบฝึกหัดมีกี่ข้อลูกคุณครูทำได้หมดเลยใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะลูกนะคะดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะคะ ปุ่มการทำงานของเครื่องคิดเลขบอกไปแล้วนะคะว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะคะ ดูในหน้าจอของเครื่องคิดเลขเลยนะคะลูก ก่อนหน้าหลังมีบทนะคะนักเรียนสามารถดูได้นะคะนักเรียนจะบวกมันก็จะมีเครื่องหมายบวกนะคะถ้านักเรียนจะลบมันก็จะมีเครื่องหมายลบ นะคะ นักเรียนไปดูนะคะจากการใช้เครื่องคิดเลข จากการใช้เครื่องคิดเลขนะคะว่ามีวิธีการอย่างไร นะคะนักเรียนหลายๆคนก็มีพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมคะเราจะเพิ่มเสริมให้นักเรียนอีกค่ะรับรองลูกคุณครูเก่งแน่นอนนะคะเป็นกลุ่มประสบการณ์ให้กับนักเรียนที่จะได้หาคำตอบได้อย่างรวดเร็ว บางคนอาจจะไม่เคยเจอนะคะว่าเครื่องคิดเลขเป็นยังไงมาดูนะคะการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขนะคะจะมีตัวอย่างที่จะสาธิตให้นักเรียนได้ชมนะคะพร้อมไหมยังคะ พร้อมแล้วลุยกันเลยจ้า นะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ ในเรื่องของการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลข จะเริ่มอยู่ในหนังสือหน้า ห้าสิบเก้า นะคะ ต่อมาเรามาดูลักษณะของเครื่องคิดเลขกันบ้างค่ะ เครื่องคิดเลขจะมีแบบทั่วไปกับเครื่องคิดเลขแบบวิทยาศาสตร์นะคะ โดยทางซ้ายมือจะเป็นเครื่องคิดเลขทั่วไปนะคะ จะใช้สำหรับการคิดคำนวณพื้นฐานที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นการบวก การลบ การคูณ การหาร โดยคำนวณตามลำดับของการกดปุ่มนะคะ ต่อมาเรามาดู เอ่อ เครื่องคิดเลขทางด้านขวามือของเรากันบ้างค่ะ เป็นเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ที่ใช้สำหรับการคำนวณขั้นสูง โดยคำนวณตามลำดับขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีปุ่มเล็กๆเยอะมากเลยนะคะ คือเราจะสามารถใช้คิดและคำนวณได้แบบหลากหลายมากๆนะคะ ในเครื่องคิดเลขอันนี้ ต่อมานะคะ เรามาดูการใช้เครื่องคิดเลขขั้นพื้นฐานกันบ้างนะคะ อันแรกเลยจะเป็นจอแสดงผล ถ้าเกิดว่าเครื่องคิดเลขอันไหนที่จะมีหน้าจอใหญ่นะคะ ก็จะสามารถแสดง ผลได้เยอะนะคะ แล้วก็ต่อมาปุ่มตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ จะมีศูนย์นะคะ มีศูนย์ศูนย์มีจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้านะคะ ในส่วนนี้ต่อมาเรามาดูปุ่มยกเลิกกันนะคะ หรือว่า ซี อี หรือ E นะคะ เรียกว่าปุ่ม cancel นะคะ เป็นปุ่มเคลียร์เนาะ ต่อมาปุ่มดำเนินการมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ จะมีบวก ลบ คูณ หารนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นปุ่มผลลัพธ์นะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ และปุ่มจดจำการคำนวณนะคะ วันนี้เรายังไม่ได้ใช้เนาะ ต่อมานะคะ เรามาดูจงเติมผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้เครื่องคิดเลขนะคะ จะอยู่ในหนังสือหน้า หกสิบ เนาะ ข้อที่หนึ่ง สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ บวกด้วย หกแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ เรามาดูวิธีการคิดเครื่องคิดเลขกันเนาะ นักเรียนก็จะเห็นรูปภาพนะคะ ในหนังสือที่เขาให้มาเนาะ เราก็มาดูเครื่องคิดเลขทางด้านขวามือกันนะคะ เราก็จะกด เอ ซี หรือว่ากดเคลียร์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดตัวเลขเนาะ เราก็เริ่มจาก สาม เจ็ด สี่ หก สอง แปด ศูนย์ บวกด้วย หก ห้า สาม ห้า สี่ แปด นะคะ และเราก็กดเครื่องหมายเท่ากับก็จะได้เป็น สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถที่จะคิดไปพร้อมกับเองได้นะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ แปดสิบเจ็ดล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลบด้วย สิบสองล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะคะ วิธีการกดเครื่องคิดเลขเขาก็จะมีรูปภาพประกอบให้เราแล้วนะคะ เราก็กดเคลียร์ก่อนหรือว่ากด เอ ซี นะคะ และหลังจากนั้นเราก็เริ่มกดตัวเลขเริ่มจากเลขแปด เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ลบ หนึ่ง สอง หก ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า นะคะ และกดเครื่องหมายเท่ากับก็จะได้เป็น เจ็ดสิบสี่ล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ โอเคไหมคะ อันนี้ยังไม่ยากนะคะ เนื่องจากว่าเขามีรูปภาพให้เราประกอบวิธีการกดนะคะ
ท่านบอกให้ฟัง บอกให้ฟัง
ต่อมาข้อที่สามจะเป็นเกี่ยวกับการคูณนะคะ หกพัน
เป็นยังไงบ้างคะ จากการใช้เครื่องคิดเลขในการหาคำตอบ เชื่อแน่เลยนะคะ ว่านักเรียนคุณครูทำได้ เพราะมีเครื่องคิดเลขมาช่วย ขนาดทำเองนักเรียนยังทำถูกเลยใช่ไหมคะ ถ้ามาใช้เครื่องคิดเลขเข้ามาช่วย รับรองค่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นักเรียนทำได้อยู่แล้วนะคะ วันนี้ คุณครูให้นักเรียนไปฝึกทำก่อนนะคะ ยังไม่ต้องทำแบบฝึกหัดนะคะ ลูกไปฝึกทำก่อน ไปทบทวนสักนิดว่าเราจะบวกเอาเครื่องคิดเลขเนี่ยนำเครื่องคิดเลขมาบวกดูซิกับจำนวนนี้ลบแค่สองเครื่องหมายก่อนนะคะ คือเครื่องหมายบวกแล้วก็เครื่องหมายลบสองเครื่องหมายเท่านั้นไปฝึกทำก่อนนะคะ ไปฝึกทำก่อนนะคะ ยังไม่ต้องทำแบบฝึกหัดนะจ๊ะหลายๆคนแสดงว่าทำได้นะสิ นะคะเก่งมากเลยลูกนะคะฝึกทำก่อนนะคะว่านักเรียนบวกมาลบมาถูกไหมนะคะขณะทำเองนักเรียนยังทำถูกเลยทีนี้มีเครื่องอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเครื่องคิดเลขมาช่วย รับรองเลยจ้า หวังว่านักเรียนทุกคนไปฝึกทำไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องทำแบบฝึกหัดนะจ๊ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ นักเรียนทุกคนสบายดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้า